พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมสุวัชชัยพิทักษ์วงศาพรกรรมการผู้จัดการบริษัท ATLAS Energy จำกัดมหาชน บริษัท ATLAS Energy จำกัดมหาชน ธุรกิจของ ATLAS อันดับแรกเลยเป็นธุรกิจที่จำหน่ายก๊าซ แอล พี จี เป็นหลักตัว แอล พี จี นี่แบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด สี่ sector ด้วยกัน sector แรกก็คือจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ในภาครถยนต์ เราเน้นเรื่องการทำธุรกิจแบบค้าปลีกเป็นหลัก sector ที่ สอง เราจำหน่ายแก๊ส แอล พี จี ในภาคครัวเรือน ก็ยังมุ่งเน้นการทำธุรกิจแบบค้าปลีกเป็นหลัก แล้วก็ sector ที่ สาม การจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ในภาคอุตสาหกรรม sector ที่สี่เนี่ยก็เป็นรายได้อื่นๆในธุรกิจของตัวแก๊ส แอล พี จี รายได้ทางที่สอง ATLAS เรามีรายได้จากการรับจ้างจำหน่ายน้ำมันในสถานีบริการของเราเอง ตัวเราเองเนี่ยมีสถานีบริการมากกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา ในสถานีบริการมากกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขาเนี่ยเราก็มีสถานีบริการที่เป็น station mix จำหน่ายตัวน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี ในภาครถยนต์ ตัวที่เป็นน้ำมันเนี่ยเรารับจ้างกลุ่ม พี ที จี ในการจัดจำหน่ายตัวน้ำมัน อันนี้ก็เป็นรายได้จากการรับจ้างจัดจำหน่ายน้ำมันเป็นรายได้ทางที่สอง รายได้ทางที่สามเรามีรายได้จากการทำสื่อโฆษณา ซึ่งสื่อโฆษณามีรายได้จากการทำสื่อ Taxi Ad หรือสื่อโฆษณาอื่น ๆ ในสถานีบริการของเรา ซึ่งเราเองมี business model นะมีแนวคิดในเรื่องของตัว asset monetization เราเอา asset ที่เรามีอยู่ทั้งหมดไปการสร้างรายได้มา generate รายได้ ตัวแท็กซี่เราก็มองว่าเป็นหนึ่งใน asset ที่เรามี เราก็จึงนำตัว asset นี้มาสร้างรายได้ในเรื่องของการทำสื่อโฆษณาทางสุดท้ายเนี่ยเราก็มีรายได้จากรายได้อื่น ๆ ด้วย เช่นพื้นที่เช่าอะไรต่าง ๆ ด้วย หลัก ๆ ด้วยกัน สี่ ช่องทาง หลังจากเราเพิ่มทุนโดยเราจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุน สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่สอง ล้านหุ้น หลังจากเงินที่เราได้จากการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ แล้วเงินเราจะจัดจำแนกออกเป็นส่วนต่างๆ ด้วยกัน สี่ ด้าน ด้านแรกเนี่ยเราเอาไปขยายธุรกิจในภาคครัวเรือน ส่วนในภาคครัวเรือนเราจะไปขยายหนึ่งถังแก๊ส แอล พี จี ที่ให้ครอบคลุมและให้เพียงพอต่อการจำหน่ายให้ครอบคลุมทั้งประเทศ อันที่ สอง ก็คือไปขยายโรงบรรจุแก๊สให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มีความสามารถมีศักยภาพในการลดต้นทุนในเรื่องของโลจิสติกส์ในช่องทางที่ สอง ก็คือในส่วนของภาครถยนต์หรือภาคขนส่ง เราเองก็จะนำเงินที่ได้จากการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ไปขยายสถานีบริการของเราให้เพิ่มมากขึ้นไป renovate สถานีบริการที่มีศักยภาพให้ดี และมีความทันสมัยให้มากขึ้น รวมไปจนถึงเรามีทำโครงการที่เราเรียกว่าตัว Transform มีทั้งโครงการ Taxi Transform และ Auto Transform เงินที่ได้จากการจำหน่าย ไอ พี โอ เราก็จะมาขยายในโครงการเหล่านี้ เพื่อทำให้ตัวธุรกิจของตัว Auto Gas หรือภาคขนส่งเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมไปจนถึงเรานำเงินที่ได้จากการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ไปขยายธุรกิจที่เราเรียกว่าเป็น backward โรงซ่อมหรือโรงผลิตถังที่เรามีแผนอยากจะไปขยายธุรกิจเหล่านี้ เพื่อทำให้ต้นทุนในการซ่อมถังของเราลดลง รวมไปจนถึงเรามีแผนที่จะไปขยายคลังแก๊สให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดเรื่องของการสำรองแก๊ส รวมไปจนถึงเราจะทำให้ มีต้นทุนในเรื่องของโลจิสติกดีขึ้น สุดท้ายก็จะเป็นเงินที่เอามาใช้ในการหมุนเวียนหรือ working cap ของเราเองในธุรกิจของเราเอง บริษัท ATLAS Energy เนี่ยมี business model ที่แตกต่างจากผู้เล่นในตลาดทั่วไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นมักจะทำธุรกิจแบบ wholesale จะมีกำไรเนี่ยขั้นต้นเนี่ยต่ำมากเพียงอยู่แค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ของเราเองมีความแตกต่างกันก็คือเราทำธุรกิจแบบ retail เป็นหลัก ซึ่งมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ business model เราทำเป็น retail เป็นหลัก เพราะฉะนั้น retail เนี่ยจะมีกำไรขั้นต้นเนี่ยค่อนข้างสูง มากกว่าการทำธุรกิจ wholesale ถึง สาม เท่าด้วยกันทีเดียว จนรวมไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายก็จะดีกว่า สองถึงสาม เท่ากับผู้เล่นรายอื่นในตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากการที่เราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วเรามีการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ไปแล้ว เงินที่เราได้จากการขายหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยเราก็จะไปทำไปขยายธุรกิจในภาคส่วนต่างๆ ที่เรามีอยู่ทำให้การขยายธุรกิจของเราใน business model เรื่องของการทำ retail ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจได้ครับว่ากำไรขั้นต้นหลังจากการที่เราได้ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยจะทำให้กำไรขั้นต้นเราดีขึ้น
ต้องบอกว่าราคา สาม บาทเนี่ยก็เป็นราคาที่น่าจูงใจให้กับนักลงทุนนะคะ เราก็มองจากหมวด สอง หมวดเนาะหมวด sector ของพลังงานกับหมวด media ซึ่งเฉลี่ย พี อี ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เท่าที่ราคา สาม บาท ถ้ายังไม่มองเม็ดเงินใหม่ที่จะเข้าขยายการลงทุน แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนเนี่ย พี อี แค่ สิบห้า เท่า มีส่วนลดในระดับที่ดีที่ให้กับนักลงทุนในระดับที่น่าพอใจ
อยากจะฝากพี่ๆนักลงทุนสำหรับธุรกิจของ ATLAS Energy จำกัดมหาชนเองต้องบอกว่าเรื่องแรกก่อนเรื่องรายได้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาบริษัท ATLAS เองก็สามารถมีผลประกอบการที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเรามีรายได้เติบโต สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ที่ สอง ที่อยากจะฝากไว้ครับว่าธุรกิจของ ATLAS Energy ไม่ได้มีธุรกิจแค่จำหน่ายแก๊ส แอล พี จี เพียงอย่างเดียว เรามีรายได้จากการจำหน่ายแก๊ส แอล พี จี เรามีรายได้จากการรับจ้างจำหน่ายน้ำมันในสถานีบริการของเรา และที่สำคัญเรามีรายได้จากการทำสื่อโฆษณา ตัวนี้เนี่ยเป็นไปตามโมเดลหรือวิธีแนวคิดที่เราเรียกว่า asset monetization เราเอา asset ที่มีอยู่ทั้งหมดในธุรกิจของเรา รวมไปจนถึง business model ที่เป็นธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเอามาทุกๆ touch point เนี่ยมาสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นทำให้วันนี้เนี่ยเรามีรายได้จากการจำหน่ายหรือทำสื่อโฆษณา contribute กำไรมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรา disrupt ในภาคส่วนของธุรกิจหลายร่างธุรกิจภาคครัวเรือน ภาครถยนต์ แล้วก็มีรายได้จากการขายสื่อโฆษณา มองผู้เล่นในตลาดแล้วเนี่ยเรามีรายได้จากหลายทางโดยทีเดียว ตรงนี้เนี่ยบริษัท ATLAS เองก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดีมั่นครับว่าด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจของนักบริหารของเราทุกคนรวมทั้งตัวผมเอง ซึ่งเป็นลูกหม้อของ พี ที จี ทำงานกับ พี ที จี มาปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบ แล้ว ผมอยู่และเติบโตอยู่ในธุรกิจนี้มาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งมองเห็นโอกาสทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี รวมไปจนถึง Ecosystem ที่ พี ที ให้กับเรานะนี้เนี่ยเราใช้ตราสัญลักษณ์ พี ที ใช้ Ecosystem ใช้แพลตฟอร์มเรื่องของตัว Max Card Max Card Plus เนี่ยผมก็เชื่อว่าอย่างเนี่ยจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดีครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ